วันนี้นะคะครูจะพานักเรียนมา ดูคลิปการ เทสีพื้นให้กับเซลล์นะหรือให้กับตารางนั่นเองนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวครูให้นักเรียน ปรับแต่งตารางนิดหนึ่งนะคะ โดยการที่ เราไป เพิ่มความสูงของแถวนะคะ คลิกขวานะคะ เลือกแถวที่เราจะเพิ่มความสูงนะคะ แล้วก็คลิกขวาแล้วก็เลือก row height นะคะครูใส่ไปที่ 16 นะคะ ความสูงขนาด 16 นะคะ ปรับแต่งคอลัมน์ A นะคะ ให้กว้างขึ้นมานะคะ คอลัมน์ C นะคะ จากนั้นนะคะ ใส่ เส้นตารางนะคะ แล้วก็เทสีพื้นนะคะ โดยเอาเมาส์คลิกในส่วนหัวของตารางนะคะ แล้วก็เทสีพื้นลงไปนะคะ ส่วนพื้นในตัวของตารางเองก็เทสีพื้นลงไป แล้วแต่นักเรียนนะคะ ถัดมานะคะ ตัวนี้ตัวเลขใส่ตัวคั่นหลักพันนะคะ เจอลักษณะแบบนี้นะคะ เป็น ชาร์ปปรากฏขึ้นในคอลัมน์นะคะ ดับเบิลคลิกค่ะ เนื่องจาก ข้อมูลหรือข้อความตัวอักษรนะคะ ที่อยู่ในคอลัมน์มีความยาวเกินกว่าขนาดของคอลัมน์นะคะ ก็เลยต้องมีการขยายคอลัมน์ออกไปนะคะ เป็นจุดทศนิยม 2 ตำแหน่งนะคะ ถัดมาอีกคอลัมน์หนึ่งนะคะ อันนี้ก็ 2 ตำแหน่งเช่นเดียวกัน อันนี้เป็นข้อมูลเรื่องเงินเดือนนะคะ เรียบร้อยแล้ว ถัดมาค่ะ ดูแท็บชีตนะคะ ที่วันที่เริ่มทำงานนะคะ วันที่เริ่มทำงานนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนไปคัดลอกข้อมูลนะคะ จากชีตแรกเงินเดือนนะคะ ก็คือใช้ชื่อนะคะ ชื่อของชีตแรกค่ะ สีชื่อนี้ Copy มานะคะ คลิกเมาส์ลากค้างนะคะ คลิกเมาส์คลุมแล้วก็ลากลงมานะคะ คัดลอก แล้วเอามาวางในพื้นที่คอลัมน์ B แถวที่ 2 นะคะ Enter ค่ะ นะคะ ก็จะได้ ชื่อที่เราไม่ต้องพิมพ์เองนะคะ เราคัดลอกมาได้เลย ขยายคอลัมน์ค่ะ เสร็จแล้วจัดข้อความ ลำดับนะคะ ในส่วนของลำดับ 1-4 ให้กึ่งกลางนะคะ ปรับขนาดลำดับนิดนึง จากนั้นปรับตำแหน่งค่ะให้กว้างขึ้นนะคะ เงินเดือนนะคะ ให้ทำการตีเส้นนะคะ หรือใส่เส้นตารางนะคะ เป็น all borders นะคะ เสร็จแล้วเทสีค่ะ เลือกสีใหม่ลงไปนะคะ ลักษณะนี้นะคะ แบบนี้ก็ได้หรือนะคะถ้านักเรียนบอก อยากได้สีอื่นๆอีกหรือมี ครูจะแนะนำอีกตัวหนึ่งที่เราไม่ต้องใช้ตัวถังสีในการเทสีพื้นให้กับเซลล์ เราคุมข้อความแบบนี้ได้เลยแล้วก็ใช้เมนู Home เช่นเดียวกันนะคะ เดิมเราใช้ถังสีในเมนู Home เนาะเราเปลี่ยนมาใช้เป็นในโซนของ Format as Table นะคะคลิกลงไปนะคะก็จะมี ในส่วนของสีพื้นนะคะสี ให้เราเลือกมากมายเลยนะคะนักเรียนสามารถเลือกใช้ตัวไหนก็ได้นะคะสมมติครูเลือกตัวนี้นะคะ ปรากฏว่าเลือกไปแล้วเกิดอะไรขึ้นนะคะมันก็จะมีหน้าต่าง Format as Table ขึ้นมาแล้วก็มีข้อมูลที่ถูกเลือกก็คือ ช่วงนี้นะคะแล้วก็โอเค นะคะ ก็จะได้สีประมาณนี้นะคะซึ่งสีมันก็จะดู ไม่ค่อยสดเท่าไหร่นะคะ ครูขออนุญาตย้อนกลับถ้าสมมุติครูยังไม่เคยเติมสีเลยนะคะครูแบ็กกลับหรือ Ctrl Z ก็ได้ ครูสมมติครูเอา สีนี้เป็นสี ขาวปกตินะคะแล้วครูก็ไม่เติมเส้น ครูยกเลิกทุกอย่างออกไปนะคะ อันนี้เป็น no fill นะคะ no fill เพื่อให้มีเส้น ปรากฏนะคะหรือเป็นเซลล์ปรากฏนะคะให้เป็นสีเทาๆนะคะอันนี้ครูกลับไปใช้เมนู Home แล้วก็ไป Format as Table อีกรอบหนึ่งแล้วครูเลือกตัวนี้นะคะนักเรียนเลือกตัวไหนก็ได้ตามใจชอบนะคะแล้วก็โอเค นะคะเห็นไหมคะว่าเราก็จะได้ในเรื่องของ ตัวอักษรนะคะที่เป็นสีขาวพื้นเป็นสี ที่เราเลือกจาก Format as Table ออกมานะคะแล้วก็หัวตารางก็จะมีเป็นสีดำนะคะเป็น format ของมันนะคะ นั้น ครูเติมเส้นนะคะ ให้นิดนึงเพื่อให้ดูง่ายขึ้นแบบนี้นะคะแล้วครูก็ ปรับความสูงของแถวค่ะเลือกแถว 1-5 นะคะคลิกขวาแล้วก็ row height นะคะ ก็ใส่ไป16นะคะหรือถ้านักเรียนอยากได้กว้างกว่านี้ก็ใส่นะคะเสร็จแล้วครูใส่ตัวคั่นหลักพันนะคะเอาจุดทศนิยมแค่1ตำแหน่ง นะคะ ประมาณนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราไปดูในเรื่องของวันที่ซื้ออีกตัวหนึ่งนะคะที่ เราจะไปจัดการตารางกันนะคะ ก่อนหน้านี้เราทำเงินเดือนนะคะ วันที่เริ่มทำงานเสร็จแล้วก็เป็นวันที่ซื้อค่ะวันที่ซื้อนี้ให้นักเรียนพิมพ์ข้อมูลนะคะตรงนี้ลงไปนะคะจะเป็น1 ถึง 4นะคะครูก็ใส่ Auto Run นะคะ รหัสค่ะ A001 นะคะ อันนี้ก็ Auto Run ได้เลยนะคะ ขยับนิดนึงนะคะ A001 ในช่องเซลล์ B2 นะคะ Auto Run ได้เลยนะคะ ตรงนี้ครูก็จัดกึ่งกลางนะคะ หัวตารางครูก็จัดกึ่งกลาง ชื่อสินค้าขยายออกไปค่ะ วันที่ซื้อนะคะ วันที่ซื้อเราเว้นไว้ก่อนนะคะ เรามาจัดการในส่วนของตารางค่ะนะคะ ตารางครูใช้เป็นลักษณะของเทสีพื้นนะคะอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วเราก็สามารถเทสีข้างบนให้เข้มขึ้นกว่าสีปกติก็ได้แบบนี้นะคะ นั้นตรงนี้เราสามารถเทสีพื้นหัวตารางด้วยถังสี หรือใช้คำสั่ง format as table ก็ได้นะคะถ้าเราเทสีพื้นแบบนี้แล้วลองไปใส่ format as table เกิดอะไรขึ้นนะคะมันก็จะเป็นลักษณะนี้ให้นะคะ หรือถ้าเราไม่ต้องการในส่วนของที่มันมีปรากฏกรอบสี่เหลี่ยมมาให้ตรงนี้นะคะ ตรงนี้มันเป็นเรื่องของการกรองข้อมูลนะคะ เราก็ไปยกเลิกตัวกรองได้นะคะ ตัวนี้ฟิลเตอร์นะคะ ออกไปก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ ตัวนี้ก็ทำได้เช่นเดียวกันนะคะ เอาออกก็ยกเลิกนะที่ source and filter นะคะ ก็ยกเลิกจุดตรงนี้ไป ลักษณะตรงนี้เราก็สามารถตีเส้นตารางใส่สีอะไรได้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ